We'll run where lights won't chase us. Hide where love can save us. I will never let you go.
สองสาม
สวัสดีครับ ตอนนี้คุณก็อยู่กับ Minecraft นะฮะ หนึ่งจุดหนึ่งจุดเจ็ดจุดเก้า นะ วันนี้เรามาเราจะมาเอาชีวิตรอดในสามวัน น่าสามวันนะฮะ ตอนนี้เราก็อยู่กับคุณแพ็คนะฮะ คุณเฟรมนะฮะแพ็ครีวิวล็อกเกมเมอร์นะฮะ
จากอะไรครับ
กับเฟรมเกมคอนทิ้งนะฮะ ส่วนผมก็
เทพซ่าศูนย์ศูนย์เจ็ด
ใช่เฮือมาเริ่มเลยครับ
ครับ
เราจะสร้างบ้าน เอ่อ หลังเดียวหรือแยก
แยก
อีกแล้ว
อีกแล้วนะ แยกแต่ว่าเรามีกฎอยู่นะ คืออะไรครับ
ห้ามตีกันนะครับ <laughs>
ห้ามขโมยของครับ นอกจากจะบอกว่าจะเอาอะไรบ้างเราจะมาดูความคิดเห็นว่าเราจะแบ่งอะไรกันบ้างอย่างนี้ โอเค
ครับ ครับ
เขาบอกว่าการโดเป็นจิตวิญญาณ
ตอนนี้ก็แยกย้ายกันตัดไม้นะ
แล้วเราก็จะมาอยู่ตรงนี้ก่อน
แล้วก็กฎข้อที่สกฎข้อที่สามนะฮะคืออย่าสร้างบ้านไกลกันนะครับ
แบบ ไม่งั้นเดี๋ยวแม่งจะ
จะสร้างบ้านเลิศหรูขนาดไหนก็ได้แต่อย่าสร้างไกลกันนะครับ
ไม่งั้นเดี๋ยวจะเกิดภัยพิบัติได้นะ ตรงที่อะไรครับ
สี่คูณสี่
อือหือบ้านสี่คนสี่
เฮ้ยแต่ผมว่าสร้างบ้านในถ้ำไหมล่ะ ดูในถ้ำดีกว่า
ไม่
เฮ้ยไอ้อันนี้มันถ้ำวนใช่เหรอ
ไม่
ท่านอันนี้ถ้ำวนเป็นทางไปตรงโน้นอ่ะ ถือว่าดีนะ
นะครับ
อาชิเมนปลดล็อก
ผมต้องการแค่ไม้ดำ ผมไม่ต้องการ
ไม้แดง
คุณอยากเป็นอะไร
ผมไม่ต้องการไม้ขาว
คุณอยากเป็นอะไรครับ
อะไรครับ
อยากเป็นซูเปอร์แมนครับ
ผมอยากเป็น เป็นใครก็ได้ อยากเป็นผู้ใหญ่
คลิปนี้เราจะถ่ายกันกี่นาทีครับ
แล้วแต่
ก็อย่าเอายาวเกินนะครับ เดี๋ยวเหมือนกับ
อ่ามีสาระ
คราวก่อนนะฮะ เช่นคราวก่อนผมก็ถ่ายแต่ว่ามันชิบหายคือถ่ายนานชิบหายถ่ายเป็นชั่วโมงแบบเล่นเพลินเลย ก็แบบ
อืม
เฟล ถ่ายถ่ายนานเกินไปไงเลยมาชวนพวกเจ้าเล่นนี่แหละ
เดี๋ยวค่อยตัดก็ได้ครับ ตัดตอนเนาะ
ตัดตอนนะ ต่อมาแม่งยาวเฟ้ย
ได้เต็ม
ตัดตรงมาสำคัญ
เป็นชั่วโมงเลย
ตัดตรงตอนที่มันสำคัญก็พอ
ครับเพราะว่าผมเล่นมาหนึ่งชั่วโมง
ได้ถ่ายคลิปจนได้เต็มเลย
แต่ผมถ่ายมา
ไอ้เต็มเลย ตัดเป็นสามถ่ายไปสามวันเลยนั่น
อือหือพวกเราเนี่ยก็ตัดไม้เป็นการเป็นงานกันเลยเนี่ย แล้วผมขอถามอย่างนึงคือ เกี่ยวกับอาหาร เอาไงล่ะครับ
เชี่ยฆ่าแกะไม่ใช่ขนแกะ
แอปเปิล
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวผมขอขุดดินดีไหมเนี่ยหรือว่าเอ้ยเดี๋ยวผมไปหาขนแกะก่อนดีกว่า
เนี่ยผมเจอแล้วเนี่ยเป็นดงเลยครับ
งั้นผมขอสักสามตัวนะ
โอ้โห ซอมบี้
เดี๋ยวก่อนนะครับขอหาหนึ่งตอนนี้อยู่ไหนวะ <laughs> รู้สึกว่าตอนนี้จะมีแค่ผมที่หลงทางอยู่คนเดียวนะในป่าหาใครไม่เจอสัก
คุณเฟรมทำอะไรครับนั่นน่ะผมเห็นคุณเฟรมนั่งตี
ตีอะไรนะครับ
แน่ใจ แน่ใจ แน่ใจ
เออผมนาอยู่ไหนนะ
ผมยังไม่ได้ตีอะไรสักอย่างเลย
ผมหาไม่ผมหาใครไม่เจอเลย ตอนนี้รู้สึกว่าผมจะหลงทางผมหาริมแม่น้ำไม่เจอละ ตอนนี้ผมอยู่ในป่าลึกที่มีแต่ถ้ำแล้วก็ต้นไม้เต็มไปหมดสงสัยจะเป็น Slender Man
อืม
สงสัยผมจะอยู่ในป่า Slender แม่งหาทางริมแม่น้ำไม่เจอเลย หรือไม่ก็เป็น Slender Hobby ที่มันมีริมแม่น้ำทำไมกูเจอแต่ต้นไม้ลายลายไงวะลายขาวดำอะ
น้ำมันริมทะเล
เจอเต็มเลยตอนนี้
ผมไม่รู้
ตอนนี้ผมเจอแต่ต้นไม้ลายขาวดำเต็มเลยนะครับ คล้ายๆกับลายวัวเต็มหมดเลยไม่มีต้นไม้ปกติเลยตอนเนี้ย
คุณหลงอยู่ไหนเอ่ย
<laughs>
ทีพีมาก็ได้นะครับกฎเราไม่มีบอกนะฮะ
อ่า
กดเราไม่บอก
เออ
ตอนนี้รู้สึกว่าจะหลงทางแล้วโอเคทีพีไปหาคุณบอลลูนครับโอเคครับมาแล้ว
ถ้าคุณเฟรมอยู่ตรงโน้นนะครับตรงโน้นนะ
เอ้ย
เออตัดต้นไม้อยู่ตรงโน้นนะฮะ
อืม
เราจะมาสร้างบ้านด้วยกัน
บอลลูนครับมีแอปเปิลไหมครับ
มีครับนี่ไง
แอปเปิล แอปเปิลไหน อ่ะ ก็ไม่มีไม้ใช้เลยต้องขอไม้หน่อยได้ป่ะ ขอไม้
ตัดไม้
แล้วตัดดิก็ต้องใช้ไม้อยู่อ่ะ
ได้ไหม ขอไม้ได้ป่ะ
เอาไป
โอเคครับ
สามสิบสามอันพอละเอาไปสิบเจ็ดอันพอละ
เดี๋ยวผมตัดตรงนี้เอา โอเคเดี๋ยวผมตัดตรงนี้เอา
เฮ้ยโยนแม่มึงแล้วนะ
เออไม่ต้องอ่ะไม่ต้องอ่ะ
ไม่ให้มาไม่ให้มา
อ่ะอ่ะเดี๋ยวผมเอาคืนให้ครับ
พี่จะเล่าของกูไปทำไม
อ่ะเดี๋ยวผมเอาเฮ้ย
ผิดกฎนะผิดผิดกฎนะเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยติด
ผิดกฎนะเนี่ย
ติด รุ่นติด
ผิดกฎนะเนี่ย
รุ่นอากาศหมดแล้วตีชูตีอันนี้ไม่ไม่ไม่แตกตีค่ะยากชิบหาย เกือบตาย
ผิดกฎนะเนี่ย
นายนายอ่อนหัดไง
เอามาเอามาเอามา เอามาเลย
อ้าวผมไม่มีอ่ะผมไม่มีไม่มี
ไม้อ่ะ
โอเคโอเคโอเค
นายอ่อนหัดไง
หนึ่งอันกูก็เอา
ก็ก็คือก็คือตีไปแค่อันเดียวอะ ก็ตีแค่อันเดียวเอง แล้วกล่องคาบใครไม่รู้โดนแม่งอะ
เฮ้ยเฮ้ย
พระอาทิตย์จะตกดินแล้ว
กูหมดแล้วแหละ
งั้นผมสร้างบ้านแถวๆตรงมุมนี้ดีกว่า ใกล้ๆกัน ไม่เดี๋ยวหามุมดีๆกัน
เออเนี่ยไปตรงนู้นเนี่ยคุณเฟรมก็สร้างมาตรงนู้นน่ะ
อย่าสร้างบ้าน อย่าสร้างบ้านใกล้กันจนเกินไป
ใช่
ขอใช้กล่องคาบหน่อยกล่องคาบใครไม่รู้ขอใช้ก่อน
เออ ใช้ อย่าโดไปก็แล้วกัน
ไปโดของกูก็มี
โดได้แหละ อย่าโด
<laughs> โดได้
ไปโดหรอก ไปโดหรอกของกูก็มี
โดได้แต่อย่าโด
ไม่อะ
ยืมได้แต่อย่าโด้
ตอนนี้ผมจะสร้างบ้านกากๆไม่เหมือนกับพวกคุณที่สร้างบ้านเป็นบล็อกไม้ โดยการใช้บล็อกดินและบล็อกทรายที่ผมมีในตอนนี้
นะฮะตอนนี้ก็อยู่ในช่วงพัฒนาหรือสร้างบ้านนะ part ต่อไปเราก็จะมาหาเหมือง นะฮะหาเหมืองเสร็จแล้วก็
ผมเจอเมืองแล้ว
หาเพชร เจอดีไปนรก ไปดีเอ็นฆ่า Wither ทำ command block แล้วก็จบ season ของเรา
ผมว่าคุณไปฆ่ามังกรเลยไหม
ความฝันอีกยาวไกล
พวกนายไม่เข้าใจ
ผมว่าคุณไปฆ่ามังกรเลยปะเล่นมาถึงจนฆ่ามังกรได้อะปะ คิดไกลขนาดนั้นเลย
ได้ดิ
คิดเล่นไกลขนาดนั้นแม่งก็ไปฆ่ามังกรเลยไป
ได้ดิ
quest เราไง
ตื้อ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 
เป็นเหม็นแล้วนะฮะ
Time to mine
อ่าผมต้องการอาหารนะเพราะว่าผมมีแค่แอปเปิลสองลูกนี่ก็หึงแดกไปตอนนี้ใกล้จะตกดินแล้วครับ
ครับผม
เราต้องหามุมที่มันสร้างบ้านดีๆนะริมแม่น้ำแน่นอนละ
แน่นอน
เรื่องนี้หลิวจะไม่ยุ่ง <laughs> แล้วเราจะมาสร้างบ้านใกล้ๆกันนะครับ
อย่าใกล้จนเกินไปครับ
แม่งจะมืดแล้ววะ
ทำไมบ้านกูมันเล็ก <laughs> บ้านกูมันเล็กจังวะ
มึงดูบ้านมึงดูบ้านกันก่อนนะครับ
เออเดี๋ยวค่อยขยายทิ้งก็ได้โอเคเราจะสร้างประมาณนี้ก่อนนะฮะเป็น
ขยายที
แนว
คุณลองดูบ้านผมก่อนก่อนปะครับ
ทำไมมึงสร้างใกล้บ้านกูแค่หนึ่งบล็อกวะเลยไปแค่หนึ่งบล็อกเอง
ก็กูแบบไม่รู้แบบว่าจะสร้างอะไรไว้ไว้แล้วอ่ะก็สร้างไว้แบบใกล้ๆต้นกับต้นไม้แล้วกัน
มันเป็นแบบ
เฮ้ยตอนนี้ผมต้องเอ้ย
บ้าน บ้านฉุกเฉิน
ขอถามตรงนี้ ผมว่าให้คุณปรับเป็นปลอดภัยก่อนปะครับ กูไม่มีฮอต เข้าใจตรงกัน
คิดว่ากูมีเหรอ
ไม่ไม่ ผมเดี๋ยวผมจะเผา ไม้อยู่
อย่างที่ดีที่สุดแล้วผมควรที่จะ สร้างบ้านให้เสร็จนะเพราะว่ากูยังไม่มีกำแพงบ้านเลย
อย่างที่ดีที่สุดควรฆ่าควรฆ่าตัวตาย
หลังคาก็ยังไม่มี ทำไมบ้านมันเล็กสร้างโคตรกว้าง สร้างกว้างแล้วแบบทำไมมันเล็กขนาดนั้นวะ
กูก็ว่า
<laughs>
กูก็ว่ากูกูก็ว่ากูสร้างบ้านใหญ่นะดูดิ อือหือ มึงเหลือที่ให้กูแค่สามบล็อก เสียด้วย
ฉี่ได้นะ
เล่นอะไรไม่รู้
ใช่ครับ อย่างแรกคือบล็อกดินก็หมดละ
อย่างแรกคือผมไม่มีขนแกะ
อย่างแรก
อย่างแรกคือกูมีเตียงนอน
<laughs>
แต่นายก็นอนไม่ได้
ใช่เพราะกูไม่มีไม้
ทำไม เพราะกูไม่มีไฟ
ไม่
นอนไม่ได้เพราะเพราะพวกคุณไม่นอนกัน
เพราะพอ <laughs> เพราะพอผมนอนไม่ได้
แต่ว่าผมนอนได้เพราะว่าผม
ครับ
นอน save เตียงนะฮะเอาไว้
มีเตียง
save
คุณบอลลูนนะครับ
ครับ
ทำไมบ้านพวกคุณมืด
ถอดที่ไหนแล้ว
ไม่ได้มีข้อเดียว
ดูบ้านผมดิครับ
ขอไฟหน่อยดิ
บ้านคุณสว่างไงดูบ้านพวกคุณด้วย
ไปมาขอไฟสักสองอันหน่อยได้ได้ปะครับผมแบบจนมากอะขนาด
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวพาช่วยกูช่วย
ประตูบ้านก็ยังไม่มีเลย มึงลองดูประตูบ้านก่อน
แล้วก็แล้วแล้วเราก็เผาไม้ดิ
ช่วยกูหาหาหินหน่อย
ขุดลงไปด้านล่างเลย
แบบว่าให้คนมาช่วยหากูทำประตูบ้านก่อนไหมประตูบ้านก็ยังไม่มีใช้เลย
นายก็
ประตูบ้านก็ยังไม่มีใช้เลย
กูทำเหมืองหน้าบ้านแม่ง
ไปไปไปอยู่กับบอลลูนก่อนดิ
ไปอยู่กับกูก็ได้ไม่ใช่ทำ
ประตูบ้านก็ยังไม่มีใช้เลย ไอสัตว์จะเอาคอร์สมาจากไหนวะ
พวกนายอ่อนหัด
ไม่ฉันอ่อนหัด
ก็ใช่อะนะ
เฮ้ยเพื่อนบ้านดูสิว่าฉันมีอะไรนี่ไง ส่งหานี้อย่างง่ายได้จะแลกซื้อของก็ซื้อกันได้ง่าย
มึงดูกูดิ กูได้มาสองอันแล้ว
ทำไมบ้าง
บ้านแบบทำหางใหญ่มากแต่ทำไม
สวัสดีครับคุณบอลลูนนะครับ
รู้ตัวเขียวมา
ว้า
ไอ้เขียวมา
ไม่เข้ามาด่วนเลยมันมาแล้ว
ไอ้เขียวมา มันมาหา
โอ้โหมาบ้านกูด้วย
พวกคุณทำอะไรเนี่ย
มา
คนบ้าน คนบ้านคนบ้าน
บาย
คนบ้านแม่งมาหากูละ
บาย
เราก็ช่างเรื่องของเขาอะ
วิ่ง
เฮ้ย
โอ้ยโอ้โหโอ้
ไอสัตว์ไอสัตว์
ย ปิดประตู
ชิบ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 
ปิดประตู เดี๋ยวออกข้างหลังบ้านเลย
เอ้ยอย่า
ไอสัตว์เจาะหาพี่ อุดไว้
มันอยู่ไหนวะเนี่ย
ไม่รู้
ไอ้เหี้ยไม่อยู่ข้างนอก
มึงจะ มึงจะเข้ามา
สวัสดีพวกนายฉันอยู่บนต้นไม้
ไม่ได้รู้อ่ะอืมอืมตอนนั้นตาเดินผ่านต้นไม้ไปเดินผ่านต้นไม้ไปครับ
จอดูดิจอดูดิ ไหนวะอยู่ไหนวะ
นายบ้านพวกนายอ่ะ
มึงก็อย่าเจาะดิ เออ
ทำเป็นประตูทำเป็นหน้าต่างนะ
อือหือ
ซอมบี้ ข้างหลังเอ้ยโทษโทษโทษข้างหลังดิ
โอ้ย
กรรม
จำมึงจะเจาะเข้ามาเยอะกูกลัว
ตอนนี้ผมมีอาหารกินแล้ว
กูไม่มีเลย คือตอนนี้เหลือสามหลอด วิธีการอุด
<laughs> ผมเหลือสามหลอดครึ่ง
วิธีการอุดหน้าต่างครับ
โอ้โหซอมบี้นะฮะเดี๋ยวผมครับเออครับนี่ก่อน
ติดเข้าไปครับ อืมเรียบร้อยครับ <laughs> จบ จบแบบจบปัญหาแม่งเอา
เยี่ยม จบซีซั่น
มาทำ
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เฮ้ยไอสัตว์ ออกไป
ซอมบี้อยู่ไหนซอมบี้อยู่ไหนโอ้โห creeper โอ้แม่
อย่าเอามาระเบิดละหน้าบ้านกู
Creeper โอ้โห creep creeper ล้อมหน้าบ้านหลังบ้านชิบหาย
เฮ้ยต้นไม้หายหนึ่งต้น
โอ้โห creeper
ต้นไม้หายหนึ่งต้น
ทำไม creeper มันเกิดเยอะ
อ่าโอเค
ซอมบี้
อืมแล้วทำไมมึงมาเจาะบ้านกันหมดเลยวะ
เฮ้ย
ไม่มีมาตอนนี้
ทำไมมึงต้องมาเจาะบ้านกันหมดเลยวะ
โอ้โหผมตาย
ไงขึ้นบ้าน
ตายเหรอคุณแฟนตายเหรอ
ผมโดน creeper ระเบิดตาย
กูได้กูได้ยินเสียงเหมือนสไปเดอร์แมนเลยวะ
ฝนตก
ไอ้สไปเดอร์แมนอะ
มันไม่ใช่สไปเดอร์แมนครับมันคือปีเตอร์
กูว่าแล้วข้างบนหัวกูเองแหละ
เฮ้ย
อะไรตาแดงๆวิ่งดิวิ่ง
ซอมบี้ ซอมบี้
มึงอย่าเอามาบ้านกูนะเว้ย
วิ่ง
นั่นไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วมา
ฉัน
โอ้ยชิบหาย
แล้ว
ไอ้สัตว์มึงปิดดิ
แล้ว
มาแล้ว
รู้แล้วคลิปนี้ตั้งชื่ออะไรดี
ระวัง อืมอืมอืมสไปเดอร์ชวนกวนลม
คลิปเกรียน แล้วทำไมมันต้องเข้าบ้านกูบ่อยๆวะ
ซอมบี้มาทำไมเยอะแยะ
บ้าน
อะไรเนี่ย
ตอนนี้คุณเฟรมกำลังประสบปัญหานะเนื่องจากสร้างบ้านไกลเกินครับไม่มีใครไปช่วยเฟรมได้นะฮะ
ตายไป
ช่างแม่งมันแบบ เสือกสร้างบ้านไกลอย่างเงี้ย
ผมรอดได้แล้ว
คุณลองมาดูบ้านผมมันไฮโซมากเลย แบบ
creeper ในระเบิดธรรมชาติของฉัน
โอเคกูสร้างประตูไว้ละ
จะเช้าแล้วครับโอ้โหเช้าสุดแสน
จะเช้าแล้ว แพ็คมีทอดไหมหรือกูเอาให้
มีแล้วอันเดียวเอง
เอ้ยมาทำไม skeleton
ก็มีฮอตอยู่อันหนึ่งอันอะ
ตาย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 
นอนก่อนปะครับ นอนก่อน อ่ะนอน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 ก่อนก่อนครับ
นอนได้อะไรเฟรมยังไม่มีเตียงเลย
อ้าวนึกว่ามีเตียงแล้ว
มันจะเช้าแล้วล่ะไม่ต้องนอนหรอกดูดิ
อืม มากับบอยแบนด์แล้วนะ
อุ้ยเฮียสเกลสเกลตุยหลัง อุ้ยอุ้ย สเกลตุยหลัง
เอาทำไมมึงจะมาอะไรเข้าบ้านมึงอย่ามาเข้าบ้านกูนะ
มึงเข้าอะไรกูไม่ได้เข้าบ้านมึงเหรอ
มึงดูที่เข้าบ้านกูดิ
ไอสัตว์
บล็อกดินเต็มเลย
แม่งยิงโดนด้วยไหม
มึงดูบล็อกมึงลองดูทางเข้าบ้านกูบล็อกดินเต็มเลย มึงอย่าเข้ามาอีกมึงตัวซวยมากเลยมึงพากูเกือบตาย
ขาย
<laughs> มาทีนึงแม่งพาความสิ้นโลกมาให้กูเลย แบบเกือบตายเลย
โดนแล้ว
นะเดี๋ยวขุดออกแล้วกันเหลือแค่ช่องเดียว
เกือบตายอะ
อะไร
คุณเฟรมคุณเฟรม
หาย
เปิดหน้าบ้านเลยครับเดี๋ยวผมไป
โดน creeper
support ให้คุณเฟรมแป๊บนึงนะแป๊บแป๊บแป๊บเร็วเร็วเร็วไปช่วยคุณเฟรม
เดี๋ยวอย่างแรกคือกูขอขุดหินก่อนกูยังไม่มีดาบใช้เลย
อย่างแรกคือตอนนี้แหละ
อย่างแรกคือตอนเนี้ยขอขุดหินก่อนไม่ได้หินเลย กูยังไม่มีหินใช้เลย
อ่ะ
เตาเผากูยังไม่มีใช้เลย กูจะเอา แล้วกูจะเอาอะไรไปสู้กับเขา
ทำไม creeper เยอะขนาดนี้
creeper แมตช์นี้เยอะจังฮะเนื่องจากเออ
มึงจากมึงไปทำอะไรมาให้เขา
ต้นไม้นะ เนื่องจากต้นไม้เยอะเกินนะฮะแล้วก็เลยทำให้มืดแล้วก็สเอ่อทำให้
เยอะมากครับ
spawn monster เยอะขึ้นกว่าปกตินะฮะ
ฉันผิดเองที่เธอมีมากมาย
อืม
อะไรมึง
ฉันผิดเองที่ฉัน นี่ไอ้นั่นน่ะ
ฉันผิดเองที่สร้างบ้านไกล
<laughs> เพลงแต่ว่าเพลงมันร้องไงวะกูยังร้องยังไม่เป็นเลยเพลงอะไรวะที่มันออกเพลงอะไรไม่รู้
ไม้อ่อนขาดช่างแม่
ไอ้ตัวเขียวๆในน้ำอ่ะทำไมกูเห็นตัวเขียวๆมันแย่จังเลยวะ
ไม่รู้ว่ะสงสัยมัน
เองเออบอกแล้วว่าอย่า
เป็นโมเอะเกินไป
มันมัน
หนักหลับว่าล่ะเออ
มันเย็นสบาย
เอ้ยใครมีอาหารบ้างวะ เหลือสองหลอดแล้วอะ
มีผมมี
ขอหน่อยได้ป่ะครับสักสองอัน
มึงดูดิอาหารกูไม่มีสองหลอด
ไม่
แล้วแล้วแล้วก็ต้องการฮอตอีกตั้งสองฮอตอะ
แล้วเลือก
ได้ป่ะครับไม่มีฮอตใช้เลย
เอาไปกูให้
ตอนนี้ผมยังไม่มีหินอะไรใช้เลยเพิ่งมาขุดหินนี่เอง
นายก็แค่ต้องตายแล้วเกิดใหม่แล้วหลอดนาย
อ่ะ
ขอบใจมากเลยครับเพื่อน
จะเต็มเลยอะ
อืม
เออกูตายเกิดใหม่ดีกว่าเดี๋ยวกูวางเตียงแป๊บนึง
ฮอต ไอ้สัส ไม่ได้นอน save เลยนะ จะตายเลยเหรอ
อืม
นอนเลย
เออต้องต้องนอนก่อนแล้วก็เอาของไว้ที่บ้านอะแล้วก็แล้วก็ค่อยตาย
แต่มานอนไม่ได้
เอาแมงเช้าแล้ว ตอนนี้เราก็มาลงเหมืองกันดีกว่าผมยังไม่มีหินใช้เลยกำลังเพิ่งมาขุดไอ้สัส
ตัดไม้
อืม
เดี๋ยวผมค่อยตัดไม้ครับไม้ผมเลยอีกยี่สิบกว่าอันก็ใช้ให้คุ้มค่านะ
คุ้มค่าที่เราคู่ควร
ไม่ใช่
นะฮะ
คุ้มค่ามากเลยครับ
ตัดไม้ให้เรียบเลย
เอามาแบ่งหน่อยก็ดีนะ
นั่นไง
จะผ่านป่าเลยดูดิ